ให้ดูชัดๆก่อน
สามชั้นทอด อื้อหือ ลุยครับ ไส้อั่ว กับน้ำพริกอ่อง โอ้โห ราดแบบนี้นะฮะฉ่ำๆเลย
คำเดียวครบ
ลุยครับ
แล้วอันนี้นะคะ ปลาเป็นได้นะคะ แต่โอปป้าจะเป็นไม่ได้ คืออะไรคะคุณ
ปลาสองใจ
สองใจนะ ดูหน้ามันนั้นนะ สองใจเนี่ย
สองใจโดนทอดสักกรอบเลย อย่าสองใจนะ
แล้วโดนชำแหละเนื้อทั้งหมดนะคะ ออกมา
อันนี้จำไว้เลยฮะ
แล้วแล่เนื้อ เอาเกลือทา น้ำปลาราด เข้าใจไหมคะคุณ เข้าใจไหมคะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ลงไปในนี้ทุกอย่างนะฮะ มา
เออ ได้สิ
ลุยครับ
ได้หมดแหละ
เรามาปิดท้ายคลิปที่ร้านสายปิงนะครับ ร้านนี้อาหารเหนือเด็ดๆนะฮะ ติดแม่น้ำปิงบรรยากาศดีๆแบบนี้ นี่และคนสวยของเรา อยากกินอะไรคะ
สวยเท่าแม่น้ำไหมคะ
โอ้โห สวยค่ะ กว่าด้วยค่ะ <laughs> แหม เอาละมาลุยกันครับ จะให้เหนือแบบขั้นสุดต้องขันโตกนะฮะ มา เรามาลุยขันโตกกันเฮ้ย
แล้วขันโตกที่นี่คือ อ่ะ ให้ทุกคนดูก่อน
อลังการมาก
น้ำพริกอ่องนะคะ
ๆ น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
แกงเห็ด
ใส่หน่อไม้แกงโฮะ
ก็อันนี้แกงโฮะครับ
และเครื่องต่างๆ
แล้วก็มีแหนมมีเครื่องต่างๆ เรามาเริ่มเลย ผมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับใช้ช้อนก็ได้ใช้ช้อนนี่ ไข่นะฮะ กินกับน้ำพริกหนุ่มแบบนี้ เริ่มต้นความเหนือที่แท้ทรูครับ ลุยครับ โอ้โห
แค่อาหารที่เหนือนะคะ ร้านเขาก็ตกแต่งแบบเหนือเลย เนี่ยมีโคมด้วย
ใช่ โอ้โห
และแม่น้ำ อันนี้คือแม่น้ำอะไรคะคุณ
แม่น้ำปิงครับ อยู่เหนือสุดเหมือนกันครับนี่่
นี
มา
เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน
สามชั้นทอด ลุยครับ เฮ้ย รสดีมาก ลองดู ชอบเนื้อ
อะไรคะ ต้องกินนะมาเหนือไม่กินไม่ได้
เนี่ยน้ำพริกอ่อง
เหมือนมาไม่ถึง กินกับอะไรดี
วางบนผัก สีสันแบบเข้ากันมาก มาครับ ลุยครับ หนังดีน้ำพริกอร่อยมากครับ ต่อที่แกงโฮะนะฮะ เฮ้ย เป็นอาหารเหนือที่อร่อยมากเลยร้านนี้
เจ้มจนนะ
ใส่ปิงใส่ปิงเข้มข้นมากมา ลุยครับ ดีมากพริกแกงดีมากเลยว่าดีอร่อยเลย ก็มีหลายอย่างมากนะฮะ นี่ไส้อั่วด้วย
เออ มาเหนือต้องกินไส้อั่วนะทุกคน
เฮ้ย ไส้อั่ว กับน้ำพริกอ่อง
อ้าวเขาไม่ได้กินกับพริกหนุ่มเหรอ
ไม่เป็นไร ผมกินนี้ได้อร่อยเหมือนกัน อร่อยอร่อยอร่อยพริกอ่องนี่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ลุยครับ
ได้สิ
แตกต่าง อร่อยมาก
มาคุณมาที่นี่ค่ะ นี่ signature ของเขาเขาบอกว่า
สุดๆ
อันนี้คือทีเด็ด
ใช่เมนูนี้
ปกติจะเป็นเห็นเป็นกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหม อันเนี้ยในช้อนเดียวเนี่ยจะมีทั้งแซลมอน จุ้งแล้วก็หอย และน้ำจิ้มนี้เขาบอกทีเด็ดสุด
ใช่ครับ นี่ดูความข้น
ๆ
โอ้โห ราดแบบนี้นะฮะ ฉ่ำๆเลย คำเดียว ผมก็รู้เรื่องครับลุยครับ
คำเดียวครบ เออเอาขาออกมาเก่งจ้ะ เป็นไงเจ้มจ้นอะไรเผ็ดเปรี้ยว
เข้มข้น นัวเผ็ดเปรี้ยวแล้วกลมกล่อมมากได้มีทุกอย่างเลย มีทั้งแซลมอนมีทั้งหอยมีทั้งโอ้โหกุ้งครบถ้ามันคือรสชาติมันอวนในปากหมดเลยนะ
ฉันพูดไปแล้วค่ะอันนั้น
เดี๋ยว
แล้วอันนี้นะคะปลาเป็นได้นะคะแต่โอปป้าจะเป็นไม่ได้ คืออะไรคะคุณ
ปลาสองใจ
สองใจนะดูหน้ามันนั้นนะสองใจเนี่ย ฝั่งหนึ่งจะเป็น ทอดสมุนไพรนะคะ
ครับอีกฝั่งหนึ่งทอดน้ำปลาไงล่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นทอดน้ำปลาคุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะที่เขาแนะนำเรามา
สองใจโดนทอดสักกรอบเลย อย่าสองใจนะ
แล้วโดนชำแหละเนื้อทั้งหมดนะคะออกมา
บอกแล้วว่าให้ใจเดียว
เออ
ลุยครับ กรอบมากเลย
อะไร เออราด
เฮ้ย มัวจะดุปลาลืมเติมลืมราดน้ำจิ้มเลยเนี่ย
โหน้ำจิ้มเขาแบบพริกทุกอนูอยู่นะ
แซ่บนะครับบอกเลยลุยครับ เดี๋ยว
หลังจากที่พนักงานเขาอธิบายโดยละเอียดแล้วข้อมูลที่โอปป้าจำมาได้คือ
หน้าที่ต้องกินไง
<chuckles> จะได้สิ
ต้องแบ่งหน้าที่กันบ้างนะ
ได้สิอะไรต่อคะ
นะ โอเคครับแล้วอันนี้
อันนี้ฝั่งทอดน้ำปลา
ใช่ครับเฮ้ยเขาทอดกรอบมากเลยที่รัก
แต่ก็ดีนะแบ่งเป็นสองฝั่งมันจะได้แบบ
เนาะเผื่ออยากกินแบบสองอย่าง
แต่สองใจไม่ดีนะคะแบ่งเป็นสองฝั่งได้กินสองอย่างจากปลาตัวเดียว
ถ้าสองใจต้องโดนทอดและชำแหละแบบนี้จำไว้เลยฮะ
แล้วแล่เนื้อเอาเกลือทาน้ำปลาราด เข้าใจไหมคะคุณเข้าใจไหมคะ
<chuckles> น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
โดนทอดต่างหาก
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหเจ็บปวดมากเลย เอามา
อันนี้เป็นต้มยำที่แบบไม่เหมือนที่อื่นนะเพราะว่าเขาใส่ไอ้นี่ มะพร้าวอ่อนลงไปด้วย
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนไง แล้วของเขาบอกเลยว่าเข้มข้นจริงๆนะฮะดู
ดูสีก่อน
สีดูความข้นดูความข้น โอ้โหอย่างเงี้ยว่าดีชอบมีเห็ดด้วยมาขอ
นี่แล้วเขามีเพลงเหนือให้เราฟังด้วยนะจ๊ะเอ้ย
มา โอ้ยมาลุยครับ
เฮ้ยฉันชอบเพลงนี้นะทุกคนได้ยินไหมเพลงเนี้ย
มะพร้าวอ่อนๆนะฮะอันนี้ โอ้ยถามเห็ดได้ชิ้นหนึ่งอะ มา ลุยครับ โอ้อร่อยเลย แล้วนี้มา เมี่ยงปลาแซลมอน
แล้วปลาแซลมอนอยู่ตรงไหน
ปลาแซลมอนอยู่นี่ฮะเขาทอดมันชิ้นๆนี่ไง
อ๋ออยู่นี่
ในนี้นะฮะประกอบไปด้วยเม็ดมะม่วงนะฮะแล้วเนื้อปลาแซลมอนทอดนะครับ
โอเคแล้วก็เครื่องต่างๆก็คือมะพร้าวถั่ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใดๆ
ทำเป็นเมี่ยงนะฮะ
โอเค
ออกมาปุ๊บแล้วก็ดึงจากรวงออกมาอย่างนี้
เฮ้ยอันนั้นกินได้มั้ง
กินได้กินได้แต่ว่าเขาห่อมาไง
มันคือพริก
คือพริกครับใช่ นี่ห่อเมี่ยงห่อใช้ด้านนี้ห่อ มา ปลา2ชิ้น
อ๋อ ถ้าไม่เอาออกเราห่อไม่ได้ทุกคน
ถูกต้องครับ เลยบอกถ้ากินเดี๋ยวค่อยกินได้รักดอกกัน
เออ
<laughs> แล้วก็อันนี้ ใส่ลงไปใส่ถั่วลงไปใส่เครื่องไปเนาะ
อันนี้มะพร้าวถั่ว
ลงไปในนี้ทุกอย่างนะฮะใส่
อันนี้อะไรนะ
หอมอะไรลงไปหอมแล้วก็ขิงโหเขามีพริกให้ด้วยมาพริกลงไปกระเทียม
หอม พริกกระเทียม
นี่ เฮ้ยคือเครื่องเขาเยอะมากๆเอา
ไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยแล้วก็มีมะนาวมะนาวนี่ตัวดีเลยนะฮะให้รสชาติแบบเปรี้ยวๆแล้วก็น้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย นี่อันนี้พริกเผาเนาะ
พริกเผาซีฟู้ด
พริกเผาใส่
ไอ้อันนึงคืออะไร
แล้วก็ซีฟู้ดลง ในคำเดียวกัน
ไม่รู้ละเธอใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
ใส่ให้หมดเลย มาทีเรารู้เรื่องอันนี้เหมือน
มิติใหม่แห่งการกินเมี่ยงใส่น้ำจิ้มทุกอย่างรวมกัน
โหอันนี้เหมือนน้ำที่เขาเวลาราดอะเวลาราดปลา แบบนั้นน้ำหวานๆน่ะ
รวมกันเลยเหรอ
น้ำสามรสป่ะเอาลองดูที่รัก
ไม่ อันนี้มันเป็นน้ำเมี่ยงแหละปกติเมี่ยงเขากินอันนี้น้ำเนี้ย
มัน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่น้ำเมี่ยง
แต่ว่าร้านนี้เขามีน้ำจิ้มอื่นด้วย
เรียกไม่ค่อยถูก แต่ไม่รู้จะปิดยังไงนะฮะเป็นเมี่ยงแบบเปิด มา
เปิดได้สิ
ลุยครับ
ได้หมดแหละ
อร่อย อร่อยมากเลยอร่อยจริง โอ้ เฮ้ยเด็ด
ท้ายนะฮะ
ครับ
หมูทอดขมิ้น เขามีเหมือนแคบหมูข้างบนด้วยอ่ะ
ใช่ มานี่เขาขมิ้นอยู่ตรงนี้ นี่ อยากให้มือนะฮะจิ้มน้ำจิ้มเลย แบบนี้ มา กดน้ำจิ้ม ทอดขมิ้นครับลุยครับ
ร้านอาหารสายปิงนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ติดแม่น้ำปิงแบบนี้นะคะ
อืม
สวยงาม
ใช่ครับมาเหนือต้องกินร้านแบบเหนือแบบนี้สุดยอดมากๆครับสายปิงข้าวเจียบเลยเด็ดจริงร้านนี้แซ่บเวอร์